อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ โอ้ นายแพทย์ สุพิษกันชัย พร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา ถวายอาหาร โดยสม่ำเสมอมาตลอด ให้แต่บุญในหลายเนอคุณหมอนะ เจริญเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขะภาละสุขกายสุขใจร่ำรวยโชคดีแล้วก็วันที่31วันที่วันที่1นะลูกหลาน วันที่31ที่ผ่านมา คุณวิทวัฒน์ จารุจันทร สมทบสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อุทิศส่วนกุศลแด่คุณประพร จงกลนีจารุจันทร จำนวนเงิน โอนมาทาง ธนาคาร กรุงเทพ 500,000 บาท โอนมาทาง ธนาคารไทยพาณิชย์ 500,000 บาท รวม2ธนาคารโอนเข้ามา1 ล้านบาท อนุโมทนาสร้างพระเจดีย์ <coughs> พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน ดูถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะโอนมา2 ครั้งแล้วนะ คุณ วิทยวัฒน์จารุจันทรเข้าก่อนก็เหมือนจะล้านหนึ่งอีกเหมือนกันนะ เมื่อ <coughs> นานมาแล้วล่ะนะ แต่หลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ขอขอบบุญขอบคุณให้ได้บุญหลายๆเนอะคุณวิทยวัฒน์ จารุจันทรและอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณประพรจงกลนี จารุจันทร วันนี้เป็นวันศุกร์ที่1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน12ปีมะโรงวันนี้เป็นวัน ลงอุโบสถนะพาลูกหลานนะเที่ยงนะอย่าลืมนะบอกกล่าวกันนะอย่าให้ขาดตกบกพร่อง แล้วก็ การประชุมพิพิธภัณฑ์ของพวกเรางวดที่7ก็คงจะมีขึ้นวันที่12วันที่12พฤศจิกายน แต่เขาก็ ยื่นมาเป็นคร่าวๆให้หลวงพ่อได้ทราบแล้วล่ะ งวดนี้งวดเดือน12เดือนพฤศจิกายนเนี่ย งวดที่7เนี่ยคงจะเป็นเงิน16ล้านกว่านะ อันนี้ก็เราเก่าให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้รับรู้รับทราบร่วมกันเพราะว่า ไม่ใช่ อวดไม่ใช่อ้างให้แค่พูดตามความเป็นจริงให้ฟังเราสร้างขึ้นมาก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมล่ะ แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นของขายไม่ใช่หลวงพ่ออินแม้แต่น้อยเดียวอีกต่างหาก หลวงพ่อไม่เคยคิดที่จะมาครอบครองครอบงำพอสร้างเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดิน ศรัทธาญาติโยมมาถวายคนละมากคนละน้อยกันเนี่ยนะเพื่อ สร้าง ให้มันสำเร็จลุล่วงไปโดยดีแต่คราวนี้เขาจะต้องได้จ่ายประมาณ16ล้านกว่านะ แต่คราวที่แล้วก็ <coughs> จ่ายไป16ล้าน2แสน งวดที่6แต่งวดที่7ที่จะมีการประชุมกันวันที่12อันนี้ก็คอยฟังนะลูกหลานนะ ถ้ามันชัดเจนเมื่อไหร่หลวงพ่อจะประกาศให้รับทราบร่วมกันนะ แล้วก็ วันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์หลวงพ่อคงจะได้ออกแต่เช้ามืดนะลูกหลานนะ ไปบิณฑบาตฉันเช้าที่วัดบ้านห้วยซวกจังหวัดเลยวัดของ ท่านหน่อยเคยจำพรรษาเดี๋ยวนี้ท่านเตี้ยนะ จะอยู่ ท่านอัยการ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนทอดกฐินสามัคคี ที่วัดห้วยซวก อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย หลวงพ่อคงจะได้ไปบิณฑบาตฉันเช้าวันพรุ่งนี้แล้วลูกหลาน แล้วก็เมื่อฉันเสร็จ กฐินเสร็จแล้วก็คงจะไปขึ้นเครื่อง ไปขึ้นเครื่องที่จังหวัดเลย จากนั้นก็จะได้ลง กรุงเทพ ไปพักที่วัดพิชัยพัฒนมงคล แถวบางพลีวัดของท่านหลวงพ่อเล็กจะมีการทอดกฐินวันอาทิตย์นะลูกหลาน อันนั้นกับพี่น้องประชาชน <coughs> จัดทายญาติโยมลูกหลานทาง กรุงเทพทาง สมุทรปราการ สมุทรปราการบางพลี เชิญนะลูกหลานนะเย็นวันที่ 2วันเสาร์ที่2คงจะมีการสมโภชที่ เจดีย์ที่ศาลา สมโภช กฐินสามัคคี ตอนเย็นของวันที่22วันเสาร์ที่22วันที่23ก็เป็นการทอด กฐินสามัคคีที่วัด พิชัยพัฒนมงคล แต่แล้วหลวงพ่อก็คงจะออกจากวัดพิชัยคงจะมาพักที่สวนแสงธรรมและลูกหลานนะ แล้วก็บิณฑบาตฉันเช้าที่ สวนแสงธรรมวันที่4กับวันที่5แล้วก็วันต่อไป มีอะไรยังค่อยว่ากันไปอีกนะ แต่จะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกลูกหลานศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานได้ฟังแต่วันพรุ่งนี้ออกแต่เช้ามืดแล้วล่ะ คงจะไป บิณฑบาตฉันเช้าที่วัดห้วยซวกบ้านห้วยซวก อำเภอเชียงคานวัดของ หลวงพ่อหน่อย งานพิพิธภัณฑ์ ของพวกเราหลวงพ่อก็ขึ้นไปเมื่อวานก็ขึ้นไปดูตอนเช้าและตอนเย็นขึ้นไปดูกับงานก็ไปได้ดีลูกหลาน ไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่หลวงพ่อก็ดูผิวเผินภายนอกนะ ก็ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้ตรวจตราดูภายใน เราคงจะมีคณะกรรมการเข้ามาดูอีก ก่อนที่จะจ่ายตรงจ่ายต่างก็ ตรวจหลายครั้ง ที่มีการประชุมกันก็ ทุกวันอังคาร ทุกวันอังคารจะมี ทั้งฝ่ายพระของเราทั้งฝ่ายคณะกรรมการ ส่วนย่อย วัดของเราแล้วก็มีคณะกรรมการคนเซ้าที่คุมงาน แล้วก็ หัวหน้างาน ประชุมกันว่างานไปถึงไหนอย่างไรมีความขาดตกบกพร่องอย่างไรสมบูรณ์อย่างไร อันนี้ก็เขาก็คุยกันเสร็จแล้วเขาก็มารายงานหลวงพ่ออีกเหมือนกันนั่นแหละ ถ้ามันมีปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาเกิดแล้วไป ถ้ามีปัญหานิดๆหน่อยๆหลวงพ่อคือเอารับรู้รับทราบจากนั้นก็เสนอต่อคณะกรรมการ แล้วก็ทุกวันอังคารนะ จากนั้นก็ เดือนหนึ่งจะมีการจ่ายงวดวันที่12แต่ว่าก่อนที่จะจ่ายงวด ก็คณะกรรมการกลุ่มใหญ่สินี่ ที่แต่งตั้งกันมา เกือบ20คน20ท่าน ก็มาตรวจงาน กับเจ้าของงานและก็ consult แล้วก็พระ ที่ตรวจหน้างานเขาไปเดินดูงานไปถึงไหนอย่างไร แต่ทราบข่าวว่างานทั้งที่งานทำงานทุกวัน แล้วก็ ทำมีงานโอด้วย มีขนาดมีงานโอด้วยแต่ขนาดนั้นก็บอกว่า งานช้าอยู่ประมาณ7วัน งานช้ากว่ากำหนดประมาณ7วันที่พระท่าน บอกให้หลวงพ่อได้รับรู้รับทราบ ก็เพราะว่าที่ผ่านๆมาก็อย่างว่านะฝนตก เดี๋ยวนี้ก็เพิ่งฝนก็เพิ่งหาย กลางเดือนตุลานี่เอง ก็เลยทำให้ ยังไม่ได้ตีตื้นขึ้น ต่อไปเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยคงจะตีตื้นขึ้นเรื่อยๆแหละทีนี้ เพราะเหตุไรเพราะว่ามีแต่ อากาศเริ่มทำงานไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว ไม่มีฝนอีกต่างหาก ทำงานได้สบายๆคงจากงานก็คงจะไปได้ดีคงจะราบรื่นไป อันนี้ก็เล่าเก่า ผลของงานที่ให้คณะทาญาติโยมลูกหลานที่อยู่ทาง ไม่ได้อยู่ในหน้างานอยู่ทางไกล ให้ได้รับรู้รับทราบร่วมกันว่างานไปถึงไหนอย่างไร แต่ส่วนพิพิธภัณฑ์ กำลัง พื้นก็ยังเทไม่เสร็จยังอยู่ช่องหนึ่งนะ ประมาณวันที่8ว่างั้นนะพื้นจะเทให้จบหมดเลย ทั้งทุกห้อง เพียง ห้องเขาว่าครั้งเทครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะลูกหลานนะ100 กว่าคิวนะปูน 100 กว่าคิวปูนแต่วันที่8จะเท100 กว่าคิวปูนก็จบละ จากนั้นก็ขึ้นโครงหลังคา โครงหลังคาก็กั้นฝาผนังกั้นห้องแล้วทีนี้ จากนั้นก็ ผู้ที่ ทำหลังคาคงจะทำเอาหลังคาแผ่นยาวมารีดจากนั้นก็คงจะมาทำที่วัดของเรา จากนั้นก็คงจะ ไม่นานคงจะ มุงหลังคานะ นั่นแหละเป็นขั้นตอนแต่ส่วนพระเจดีย์ก็ทำไปเรื่อยๆส่วนบริเวณพระเจดีย์ ทางขึ้นทางลงอะไร ลานจอดรถอันนี้ก็ ทำกันอุตลุดเหมือนกันนะลูกหลาน เพราะนั้นจตุปัจจัย ศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่โอนเข้ามาแล้วก็ ถ้าใครช้าเนี่ยไม่ทันนะลูกหลานนะ <laughs> ถ้าใครช้าไม่ทันละ เมื่อเราจะลงทุนซื้อหุ้นนะ หุ้นหมดก่อนนะ อันนี้ของเหมือนกันนะลูกหลานนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แต่หลวงพ่อพูดกล่าวด้วยกันทุกคน ไม่ให้ใครหนักใจในการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลทำด้วยความสบายใจ ทำด้วยความเบาใจสบายใจ ที่หลวงพ่อจะพูดจะกล่าวให้ฟังก็เถอะ ถ้าจะทำบุญก็ต้อง ทีท่วนทีพอสมควรนะลูกหลานนะไม่ใช่มีเท่าไรก็ ทุ่มทั้งหมดเททั้งหมดก็ไม่ใช่เราไม่อยู่ไม่กิน ในหลวงพ่อไม่ได้พูดอย่างนั้นนะลูกหลาน หลวงพ่อทำก็หลวงพ่อก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันทำด้วยความรอบคอบ สร้างบุญสร้างกุศลแต่ไม่ทำเลยอันนั้นน่าตำหนินะทั้งที่เกิดมาทั้งที่ชีวิต ตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้ทำไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล อันนั้นน่าตำหนิ เพราะอะไรเพราะ ไม่ได้ ทำ มีแต่ กิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงมีความอิจฉาในจิตในใจอยู่ตลอด อย่างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวก็เหมือนกันที่วัดป่าบ้านตาด ลูกศิษย์ลูกหาบางกลุ่มบางคณะบางพรรคบางพวก ก็ไม่ได้ทำเลย แต่นี่เมื่อทำเสร็จแล้วนะ จะเข้าไปกราบไปไหว้ ก็ มีความกระดากอายอยู่ในจิตในใจ แต่หลวงพ่อไม่ให้กระดากนะลูกหลานนะ ถือว่าหลวงตาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคู่ทุกคนนะจะเข้าไปกราบหลวงพ่อก็ไม่ว่าอะไรทั้งหมด แต่ว่า ก่อนที่จะทำก่อนที่จะคิดนั้น ไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนท่วนทีแต่ที่แรกนะ ถ้ามันคิดไม่คิดไม่ไกล คิดแต่พรรคแต่พวกแต่หมู่แต่เพื่อนของตนเอง ว่าเป็นครูบาอาจารย์ตัวเองฟังไปแล้วก็นั่นนะแต่พอทำเสร็จขึ้นมาแล้ว มันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะหลวงพ่อไม่ได้ ยึดมั่นถือมั่นนะ พอทำเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นปูชนียสถานเป็นที่สถานที่เคารพสักการะ ของมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หรือเราจะเป็นใคร เราจะเป็นใคร เป็นสัตว์ที่ไรฉานหรือเป็นสัตว์นรกไม่กราบไม่ไหว้ ก็สุดแท้แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าว่าเป็นถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้ท่านได้ ให้อรรถให้ธรรมกับเรามา เราได้รู้แจ้งเห็นจริงรู้อรรถรู้ธรรม ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา เราก็ได้ฟังอรรถฟังธรรมท่าน จากนั้นเราก็ควรจะเคารพสักการะนะ แต่เคารพสักการะที่ไหนก็ได้อย่างว่านั่นนะ เราก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าแต่ข้อสำคัญอย่าตั้งอยู่ความประมาทเท่านั้นเอง ถ้าประมาทของท่านอันนั้นไม่ดี เป็นบาปเป็นอกุศลทางด้านจิตใจ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีพระคุณ ที่ท่านได้แสดงธรรมได้เทศนาว่าการให้พวกกับพวกเรา เราได้ลืมตา ดวงตาเห็นธรรมได้ในระดับหนึ่งถึงจะไม่เห็นแทนธรรมยอดเยี่ยม ก็รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวตายแล้วเกิดนะไม่ใช่ตายแล้วสูญนะตายแล้วเกิดนะ บาปบุญคุณโทษมีจริงนะ พระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีจริงนะพระคุณของพ่อแม่ บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะคุณ พระคุณทั้งหลายมีนะ ต้องรำลึกถึง บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน ผู้มีอุปการะก่อนธรรมะก็คือเนี่ยก็หลวงตาที่ท่านก็ให้ มีพระคุณสำหรับศิษยานุศิษย์มากมาย ที่ได้ฟังธรรมเทศนาของท่านที่ได้รับการอบรม แนะแนวแนะนำของท่าน กันล้วนแล้วแต่เป็นพระคุณ ยกเทิดทูนบูชา ในทางด้านจิตใจถ้าคุณรำลึกถ้าคุณผู้ใดก็ตามระลึกถึงพระคุณผู้มีอุปการะคุณ อยู่เสมอเสมอนะผู้นั้นจะไม่ตกต่ำนะลูกหลานนะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว แต่ว่าเราเนรคุณคนนั้นเนรคุณคนนี้นะ โดยที่เข้าใจผิด ในใจของตนเองมันเป็นบาปอกุศลจิตใจมันดำปีไปเรื่อยๆไม่เป็นจิตไม่จิตใจไม่เป็นกุศล เพราะนั้นตัวนี้ต้องระวังเองเหมือนกันนะลูกหลานนะ ต้องสำรวมต้องระวัง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในการกระทำทางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ไม่เป็นธรรม อันนี้ก็คือการวางตัวในการเป็นอยู่แต่ทางด้านจิตใจจริงๆก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนอีกเหมือนกัน เราจะคิดดีและเราจะคิดชั่วเราจะทำดีหรือเราจะทำชั่วเราจะพูดดีหรือเราจะพูดชั่ว การกระทำบุญกุศลมันมาทางสามทวารนี่นะ บาปอกุศลก็มาทางสามทวารอีกเหมือนกัน ทั้งบาปทั้งบุญมันมาทางสามทวาร ประตู ทวารคือประตูทางเข้าของบาป ประตูทางเข้าของบุญคือ มโนกรรม กายกรรมวจีกรรม ถ้าว่าเรา ได้ฟังธรรมเทศนาฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าเรา ทางกรรมชั่ว เราก็ปิดประตู หรือว่าให้เขาน้อยที่สุด พยายามให้ความชั่วเข้ามาน้อยที่สุด ในทวารในประตูทั้ง สามประตูนั้นน่ะ แต่ถ้าว่าประตูไหนเป็นคุณงามความดีเราก็ควรจะเปิดให้กว้าง ให้คุณงามความดีเข้ามาสู่จิตใจของพวกเรา อันนี้เราถ้าเราใช้ปัญญาเราใช้ความคิดได้ฟังธรรมเทศนา ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเราจะแยกออกนะลูกหลานนะ ถ้าไม่งั้นไม่แยกไม่ออก ถ้าว่ามีแต่อารมณ์ ขุ่นมัวราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในจิตในใจแล้วมันแยกไม่ออก มันมืดมนอนธการ แต่หากเรา มีจิตใจเป็นศีลเป็นธรรมได้ฟังธรรมเทศนาทำใจให้เป็นกลางกลาง จิตใจไม่ให้ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาจนเกินไปนะทำใจเป็นกลางกลางเราจะมองเห็นได้ อันนี้ควรอันนี้ไม่ควรอันนี้ถูกต้องไม่ถูกต้องอันนี้เป็นธรรมไม่เป็นธรรม อันนี้เป็นธรรมอันนี้เป็นวินัย แล้วก็พร้อมกันก็ให้ศึกษาในหลักพระธรรมคำสอนของพุทธะเด้อ ไม่ใช่ว่า เขาเห่าก็เห่าไปตามเขานะ ใบไม้หล่นก็เห่าไปเรื่อยอย่างนั้นมันก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันนะ เราต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนถ้วนที ถ้าว่าเรายังไม่รู้อย่าไปพึ่งมัวเมีย อย่าไปออกปากออกเสียงอะไรเพราะเรายังไม่รู้ไม่ชัดเจน เดี๋ยวมันขายหน้าตัวเองยังเป็นบาปเป็นกรรมอีกต่างหาก ต้องเงียบไปก่อนต้องฟังไว้ก่อน ถ้ามันชัดเจนนะอยู่ในจิตใจเรารู้ชัดเจนนะนั่นจะค่อยพูดออกไป ถ้ามันไม่ชัดเจนนะอย่านะลูกหลานนะ เพราะว่ามันเป็นมลทินหรือเป็น ทางด้านจิตใจของ คนคนนั้นแหละท่านผู้นั้นแหละ หรือของเรานั่นแหละนะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อพูดในแนวความคิดมากมายหลายอย่างให้ลูกหลานได้ศึกษาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมติกันโต เนมุโต จตุวัง ภาวาสาภิติโย วิวัจจันตุสัพพโร โค วินา สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรร มาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลากะตุเวปัสสนานังอากังธัมมังวิจานตัง อาเกมุเทปัสสนานังดากินเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตาเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลัง รักขันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา